อัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ Nissan navara รุ่น แอล อี ปี สองพันสิบ นี่คือกระบะสี่ประตูครับ เป็นคาลิเบอร์ยกสูงโรงงานสี่ประตู เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบ ครับ ในรุ่น แอล อี เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซล กระจังหน้าแบบนี้ครับ กับราคาค่าตัวคันนี้ครับ สองแสนเก้าพัน บาท ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าพัน บาท รถคันนี้สภาพเดิมหน้าหลังเดิม ไม่เคยโดนชน มีกันชนหน้าให้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้ นี่ นะครับ กันในเรื่องของตรงชายล่างนะครับ นี่นะครับ แม็กเป็นแม็กของนิสสันเดิมยาง เอ ที นะครับ ตัวนี้เป็นตัว common rail แล้วเป็น วี เอ็น Turbo แล้ว เกียร์ออโต้ ห้า สปีด นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ห้า สปีด คันนี้สี่ประตูสีขาวยกสูงโรงงาน ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางซ้ายเป็นดีเซล แม็กเดิมนิสสัน ยางก็จะเป็นยางของตัวบิจจะสโตนนะครับ ดอกยางยังมีความลึกครับ ดูที่ตรงนี้ครับผม ความลึกของดอกยางดูครับ โอ้โห หลายมิลเลยอะนะครับ นะครับ ความลึกตรงนี้นะครับ อ่า เปรียบเสมือนดอกยางในรองเท้า ถ้าตรงนี้นะครับ ไม่มี อ่า เป็นร่องของแผ่นที่มัน อ่า สูงขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นแบนเรียบแบบนี้นะครับ แสดงว่าพื้นหมดแล้ว พื้นยางไม่มี การเกาะถนน การสัมผัสกับถนนไม่มีทำให้รถเกิดการลื่นนะครับ ในเวลาที่ขับแล้วเข้าทางโค้ง ถ้าไม่มีดอกยางตรงนี้นะ รถหลุดโค้งครับ นะครับ แม้ยางจะยังใช้ได้อยู่ นะครับ ดอกยังมี แต่ถ้าปีไม่สำคัญถ้าปี อ่า ปีมันลึกนะครับ ถึงจะมีดอกแบบนี้ ก็คุมถนนไม่อยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายางตรงนี้นะครับ มันแข็งหมดสภาพ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของสภาพตัวยางและก็ปียางต้องสมดุลกันด้วยนะครับ อย่างยางตัวนี้นะครับ อายุ สอง ปีกับอีก อ่า สอง เดือนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบสอง เนาะนะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะครับ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นะครับ แต่ว่า ยี่สิบห้า เนี่ยมันเพิ่งมา ปี สองพันยี่สิบห้า นะมันเพิ่งมาได้แค่เดือนกุมภาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ สอง ปีกับอีก สอง เดือนยางตัวนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นครับยางตัวนี้ สอง ปีกับอีก สอง เดือนนะครับ ยังมีความนุ่มของตัวยางแล้วก็ดอกยางยังลึกยังสามารถใช้งานได้อีกประมาณ สอง ปีเลยนะครับ ถ้าเอาแบบดีๆเลยนะครับ สอง ปีนะครับ เรื่องยางก็เป็นประมาณนี้นะครับ สีสันตัวรถสวยครับ ท่านไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใดๆเลย สีสันตั้งแต่เราเดินผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สีสันสวย ไฟท้ายไม่แตก กันชนสำหรับตัวคาลิเบอร์ยกสูงมีเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นนาวาร่า รุ่น แอล อี สวยงามครับ นี่ บันไดข้างอยู่ครบนะครับสำหรับตัวสูง นี่ ก็รถดูดีเลยครับ คันนี้ราคาย้ำอีกครั้งครับ สองแสนเก้าพัน บาท เป็นนิสสันปี สองพันสิบ Navara สองจุดห้า Caliber รุ่น แอล อี เกียร์ AUTO ห้า สปีด เลขไมล์คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โล นะครับ คิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยดูดีเลย หลังคาเป็นอย่างไร โอ้โห แหละขึ้นมาปุ๊บ นี่หลังคานะครับ สวยงามนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวมารับชม ภายในตัวรถกันนะครับ นี่คือ แผงประตูฝั่งทางคนขับนะครับ นี่ครับ แผงประตูคนขับนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ พวกเม็ดอาร์คนะครับ เห็นชัดเจน นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์บอกลมยางนะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้าทุกบาน ออโต้คนขับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ มีเข้ามาให้แล้วนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเนาะนะครับ นี่คือมุมมองด้านใน ของรุ่นนิสสันนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง ปรับเป็นแบบ manual สามารถปรับความ สูงต่ำได้ ปรับในเรื่องของเอนนะครับ ตัวพี่พนักพิงเนี่ยไปทางเอนเข้ามาให้มันตรง หรือว่าให้มันออกเป็นมุมป้านแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนไปถอยหลังได้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ในส่วนถัดไปที่ผมอยากแนะนำครับ แล้วก็ข้อดีก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น แอล อี แน่นอนครับ ในรุ่นนี้ ถ้าเป็นในท็อปขับสองท่านจะได้ ถุงลมนิรภัยมีเข้ามาให้แล้วเป็น Airbag นะครับ มีให้ในฝั่งทางคนขับ แล้วก็ฝั่งทางผู้โดยสารนะครับ คอนโซลหน้าครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ คอนโซลดูดีเลย สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ปรับความแรงของพัดลม ปรับอุณหภูมิ ปรับในเรื่องของทิศทางลม นะครับ โหมด เอ ซี โหมดตัวไล่ฝ้านะครับ เวลาขี่เข้าไปแล้วอุณหภูมิภายนอก มันหนาว นะครับ หรือเป็นฝ้าด้านหลังเนี่ย เห็นเส้นๆไหมครับ ตรงกระจกรถตัวนี้เนี่ย เห็นเส้นไหมครับ กับตรงขอบๆตรงนั้นน่ะ ที่มันเส้นนี้คือตัวไล่ฝ้าเป็นเซ็นเซอร์ทำให้รถเนี่ยมันอ่ามองกระจกหลังได้ชัดเจน เวลาเรามองไปกระจกหลังไม่เกิดฝ้ามองไม่เห็นด้านหลังนี่แย่นะครับ ก็จะมีตัวไล่ฝ้าตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าระบบการหมุนเวียนในในตัวรถนะครับ หรือว่าต้องการอากาศจากข้างนอกเข้ามาด้านในก็สามารถทำได้นะครับ ที่สำคัญนะครับกระจกถ่ายมาเมื่อกี้เลยพอดีเลยตัดแสงเป็นแบบออโต้นะครับก็คือ เวลารถมันส่องไฟมาข้างหลังเนี่ยนะครับรถคันข้างหลังเนี่ยส่องไฟมาหาเราแม้จะเปิดไฟต่ำหรือไฟสูงถ้ามันแยงตาหาเรามีตัวช่วยกรองแสงให้แล้วเป็นแบบออโต้ไม่ต้องไปเปิดปิดอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นไม่แสบตานะครับ ดีมากๆมีเข้ามาให้แล้ว ตรงนี้ที่ใส่ของนะครับพวกแว่นตาขนาดใหญ่เลยอันนี้เป็นระบบไฟนะครับใช้งานปกติอันนี้ม่านกันแดดโอ้โหนี่ถุงยังไม่เอาออกนะ สติกเกอร์โอ้โหคำเตือนอยู่ครบ นะครับก็เหมือนมือไม่ค่อยได้ไปสัมผัสนะนะครับเพราะว่าผมดูจากเพดานแล้วเพดานยังดูสวยงามมากเลย นะครับ นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะผู้โดยสารเนี่ยไม่มีขาดเลย นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทุกบานของประตูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูตรงฝาท้ายเนาะโซนแม็กไลเนอร์นะครับเดี๋ยวมาดูประตูบานนี้ก่อนด้านหลังคนขับ ให้ดูทุกบานเลยครับว่าสภาพสวย นะครับเบาะคู่หน้าชายด้านหลัง ไม่มีขาดชำรุดใดๆครับ นี่นะครับ นะครับดูดีเลย นี่ นี่ครับ อ่านด้านท้ายครับผม มาดูแม็กไลเนอร์นะครับ นี่แม็กไลเนอร์เป็นของ อ่ารุ่นตัว Falcon นะครับ Liner นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับแต่ไม่มีเจาะข้างไม่มีเสริมคอกนะครับ นี่นะครับแต่พวกตามตัวเข็บพวกนี้เดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับก็จะเห็นตามขอบพวกนี้ นะครับ นี่ครับพวกตามหัวตรงหัวน็อตครับเดิมหมดครับ นี่ครับรถคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับ นี่ครับพวกนี้ไม่มีขึ้นสนิมครับ รถดูดีเลยมีริ้วรอยตามการใช้งานนี่คือกระบะบรรทุกแต่ในเรื่องของคราบสนิมไม่มีให้เห็นเลยนะครับนี่ความเดิมที่ท่านจะได้เห็นนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนี่เห็นชัดเจนแน่นอน นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ไม่มีการเสริมพวกคอกหรือว่าแคลรี่บอยใดๆนะครับ very good นี่กล้องหลังมีเข้ามาให้ด้วยนะครับลืมบอกเวลาถอยมีกล้องหลังให้ด้วยนะ นะครับ นี่ครับนี่ครับดูครับ เอาท้ายนะครับโช้คนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ครับตัวถังไม่มีพ่นครับตัวถังเห็นไหมครับไอ้สีขาวๆครับไม่มีพ่นครับเดิมๆครับ ครับ อ่า กระจกพวกนี้ก็ของนิสสันหมดเลยนะครับทุกบานนะครับเป็นของนิสสัน นี่นี่นิสสัน นะครับทุกบานครับดูได้หมดเลยครับทุกบาน เป็นของนิสสันนะครับ นะครับ สภาพเดิมครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของความสวยงามรถไปกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูที่ห้องเครื่องกันด้วยนะครับ นะครับ เพราะว่าออปชันเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งทางคนขับเนาะส่วนผู้โดยสารบอกนิดนึงครับกระจกก็ได้ปรับเป็นแบบไฟฟ้าเนาะนะครับ ทุกบานเลยเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่คือความสะดวกนะครับ ของผู้โดยสารนะครับ นะครับเบาะสวยงาม ไม่ต้องทำอะไร อ่าเดี๋ยวมา ดูห้องเครื่อง อ๋อมีตำหนิตรงนี้นิดนึง นี่ เห็นไหมครับ มันดุ้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าของเดิมนะฝากระโปรงเดิมแต่มันดุ้งขึ้นมาเพราะว่าเราบอกว่าเป็นเพราะอะไร อึ๊บอึ๊บ อ่า เห็นตรงนี้ไหมครับ ตอนแรกไม้ค้ำฝากระโปรงเนี่ยมันจะอยู่ผมมันต้องไว้ตรงนี้แหละแต่ว่าไปเอาไว้ตรงนี้เพราะอะไรครับเดิมๆเนี่ยมันหักนะเนี่ย ท่านเห็นแหวนรองไหมครับ แต่ผมกลัวท่านไม่เห็น ยังไงดี อ่านี่นี่นี่ นี่ครับท่านเห็นไหมครับท่านเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นแหวนนะครับแหวนรองอีกอันนึงผมก็เอาพลาสติกไว้ด้านบนเพื่อกันไม่ให้มันเป็นรอยนะครับผมตัดไปมันหักผมเลยเชื่อมใหม่นะเชื่อมกับแหวนแล้วก็ นะครับทำให้มันใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ได้นะครับถ้าใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันโดนกับตัวถังโดยตรงมันทำเลยทำให้ตรงนี้มันดุ้ง นะครับแต่ก็ผมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วทีนี้ท่านไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหักอะไร นะครับดูครับ นี่ครับผมใส่ให้แบบนี้เลยครับบอกเลยว่า อยู่ทนนานไม่ต้องซื้อตัวนี้ใหม่ทำให้เรียบร้อยโมดิฟายเรียบร้อยนะครับ พ่นสีอะไรให้เรียบร้อยดูดีเลยครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมทำให้เป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับ อ่า ถือว่าเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น นะครับแม้ไม่ใช่ของเดิมแต่แข็งแรงกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ นี่ตรงนี้เป็นเพจตัวรถนะครับนี่ หมุดเดิมเพจเดิม นะครับ ครับตามหัวน็อตพวกนี้เดิมหมดครับ อ่ามีระบบ เอ บี เอส ให้นะครับการล้อล็อกเนาะมีเข้ามาให้แล้ว นะครับพวกตามขอบชายคานเดิมหมดครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกขอบครับขอบไม่มีหมดครับสติกเกอร์นะครับ มีครบหมดแบตเตอรี่ลูกใหญ่มาตรฐานครับ ของตัวโฟกัสนะครับแบตเตอรี่นี่ครับเปิดให้ดูหน่อย นี่แผ่นธาตุเนี่ย แผ่นธาตุใสๆครับ เห็นไหมครับขาวๆครับถ้ามันเป็นดำๆขึ้นคราบขึ้นมาเนี่ยหมดสภาพแล้วครับเริ่มหมดสภาพแล้ว ถ้าไม่ดูแลนะ นี่ครับนี่ครับแบตลูกใหม่ครับไม่ต้องห่วงครับซื้อมาใหม่นะครับ สามพัน ต้นๆหรือ สองพัน ไปปลายๆจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ สองพัน ปลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกตามตะเข็บขอบเดิมหมดครับ สติ๊กเกอร์มอก สติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ แผงกันความร้อนนะครับ ภายในห้องเครื่องก็เครื่องดูดีเรียบร้อยครับไม่มีคราบซึมไม่มีคราบเยิ้ม ไม่มีการชำรุดใดๆ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชเปิดแฟลชให้ดู นี่ครับ เครื่องนี่แห้งเลยนะ ไม่ซึมไม่เยิ้มครับเครื่องแห้งสนิทครับในเรื่องของของเหลวนะครับมันหมุนเวียนในตัวเครื่องแล้วไม่มีการรั่วซึมออกมานะครับซึ่งก็จะถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับดูตรงไหนก็แห้งครับ นี่ครับของเหลวหมุนเวียนปกติไม่มีรั่วซึมออกมานะครับ นี่เราถ่ายคลิปนี้ถ่ายสิบสี่นาทีแล้ว นี่ครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ เดิมๆครับ เออนะฮะ ตรงนี้ผมจับพ่นให้ใหม่นะ ฟังเสียงครับ เจ็บไหม โอ้โหเจ็บมากแข็งแรงครับทนทานฮะก็คือไม่โดนตัวนี้โดยตรงอ่ะมันจะโดนตัวนี้ก่อนอ่ะถ้าโดนอ่ะนะครับก็ถ้าโดนเหล็กเราก็รู้สึกแล้วอ่ะเราก็ถอยแล้วก็กันชนหน้าไม่ต้องทำสีอะไรนี่คือข้อดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันเล็กน้อยเนาะ นะครับ เกียร์ออโต้ มีรีโมทเปิดปลดล็อกให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เสียงเครื่องดีเสียงเครื่องนิ่งครับ นี่ครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาลอง สิ่งสุดท้ายที่ท่านจะได้รับชม ราคาบอกอย่างชัดเจนแล้วนะครับ สองแสนเก้าพัน บาท รถคันนี้ปี สองพันสิบ ขออนุญาต ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ นี่เปิดแฟลชนะนี่เปิดแฟลช นี่เวลาถอยนะครับ ก็จะมีกล้องหลังให้บอกให้ด้วยนะครับนี่สิ่งที่อยากโชว์ครับมีกล้องหลังให้ แล้วก็จะถอยผมโชว์ให้ดูหน่อยเดี๋ยวโชว์ทักษะการถอยหลังเข้ามองกระจกซ้ายขวา เออ ฝั่งนี้โอเค ฝั่งซ้ายเหลือเยอะ คืนนิดนึงคือให้องศาได้ เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันโลนะฮะ น้ำมันเกือบครึ่งถังพอให้ขับลองหน่อย นะฮะ นะครับส่วนมากน้ำมันที่นี่ก็ไม่อยากเติมเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ใช่อะไรนะฮะไม่ใช่ว่างกนะฮะคือถ้าเกิดรถดูครับแต่ละคันครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่านะไม่สำคัญนะสำคัญก็คือ ถ้าผมเติมน้ำมันทุกคันเนี่ย คือผมต้องให้เหลือขีดประมาณถ้าขีดหนึ่งพอให้ลองขับหน่อยนะครับ นะครับพอได้วิ่งอีกประมาณร้อยกว่าโลสองร้อยโลอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดผมเติมเต็มถังทุกคันเนี่ยรู้ไหมครับสาเหตุที่เกิดอะไรไม่ใช่แค่รถใหม่หรือรถเก่านะครับ พอเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดตรงนี้เนี่ย เปรียบเสมือนปั๊มปตทครับถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ไฟลุกขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องครับ เชื้อเพลิงหมดอ่ะน้ำมันเชื้อเพลิงหมดอ่ะมันค่อยหยุดไหม้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำเป็นเสาเป็นปูนเป็นเหล็กอะไรหมดเลยนะครับนะครับไม่มีไม้อ่ะก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้คนรอบข้างที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ นะครับก็ นะครับต้องดูแลต้องเซฟนะครับน้ำมันก็เติม นะครับตั้งหลับลำใหม่ นะครับ นะครับ มีตอนส่งมอบอ่ะเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันลูกค้านะครับเพราะว่าไม่อยากเติมตรงนี้บางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมไม่เติมน้ำมันเลยนะครับเติมให้พอขับอย่างนี้ได้แต่ว่าในส่วนของน้ำมันเนี่ยเราจัดการนอกเกมให้เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเติมตรงนี้เต็มถังถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยลามแน่นอนครับ ลำบากกว่าจะดับได้โอ้โห นี่มีกล้องหลังก็ดีอย่างนี้ครับนี่ครับ พอหรือยังด้านหน้าไปเท่ากันไหมถอยเข้ามิซูหน่อย โอเคไหมน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวดูผมคิดว่าไปหน้าน่าจะตรงแล้วนะเดี๋ยวผมลองลงไปดูก่อน นี่ฮะ สวัสดีครับ หลังโอเคในกล้องเห็นไหมกล้องกล้อง smooth ชัดเจนดี เอาทำไม <laughs> มันยังไม่ลึกยังไม่ลึก อ่ะดูดูด้านดูหน้า อ๋อ เออผมต้องถอยอีกแฮะ แต่เวลาลูกค้าเปิดประตูจะเปิดยากนะครับเราต้องเผื่อลูกค้าด้วย ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึง นี่ครับ ถอยนิดนึง อ่านี่ครับพอเป็นพิธีฮะ นี่ครับ โอเควันนี้เป็นประมาณเท่านี้ใครสนใจโทรถามมาได้เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า นะครับ ขอบคุณครับจนจนจบครับ ขาวๆคนนี้สวยแบบนี้ รอท่านเป็นเจ้าของอยู่ภาษีหกแปดนะฮะภาษีหกแปด คันนี้หกเจ็ดหกแปดเดี๋ยวต่อให้ครับภาษีไม่ยากนะครับเดี๋ยวจัดการให้ทุกคันป้ายราคาเห็นไหมครับสีขาวที่ผมถ่ายให้ดูครับทุกคันราคาติดป้ายสีขาวอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าราคาบอกทั้งหมดเลยนะครับนี่คือความมาตรฐานของเราราคาไม่บอกสุ่มสี่สุ่มห้าและคันไหนติดมัดจำคันอันนี้ขายแล้วแหละนะครับ ก็ แจ้งเตือนให้ฟังด้วยนะครับ โอเคเป็นประมาณนี้ส่วนคันไหนยังไม่ติดป้ายก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่นี่ยังไม่รีวิวเลยนะครับคันนี้ก็จะรีวิวอยู่รอโอกาสอยู่นะครับ คันนี้ก็รอนะครับยังไม่รีวิวเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับใครสนใจนาวาร่าคันนี้มีคันเดียวนะครับที่เป็น Nissan navara และเป็นสี่ประตูออโต้ที่เป็นตัวสูง นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ